เราทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับภาพของอมนุษย์ครึ่งคน ครึ่งนกที่สวยงามในจินตนาการของไทยเราดีนะคะ ที่เราเรียกกันว่ากินนรนแล้วก็กินรี
ครับ ภาพจำคือความงดงาม อ่อนช้อย บินอยู่ในป่าหิมพานต์
ใช่ค่ะ แต่ว่าภาพที่เราเห็นกันบ่อยๆ เนี่ยอาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ ของเรื่องราวทั้งหมดเลย วันนี้เราเลยจะมาชวนคุยกันให้ลึกไปกว่านั้น คือเราจะมาเจาะลึกกันจากแหล่งข้อมูลที่เป็นงานวิจัยเลยค่ะ ซึ่งรวบรวมไว้ทุกแง่มุมเลยนะ ตั้งแต่วรรณกรรม จิตรกรรม ไปจนถึงนาฏศิลป์
อืม
เพื่อจะลองถอดรหัสกันดูค่ะว่า เบื้องหลังความงามนั้น กินรีซ่อนความหมายอะไรไว้บ้าง ทั้งเรื่องของธรรมชาติ อำนาจ แล้วก็ความรัก
น่าสนใจมากครับ เพราะจริง ๆ แล้วตัวตนของกินนรนี่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย คือเขาไม่ใช่ทั้งมนุษย์เต็มตัว ไม่ใช่สัตว์ปีกเต็มตัว ไม่ใช่เทพ แล้วก็ไม่ใช่ภูตผีด้วย
เอาแล้วเป็นอะไรล่ะคะ
เขาดำรงอยู่ในสภาวะที่เรียกว่ากึ่งกลางนะครับ อยู่บนเส้นแบ่งของทุกสิ่งเลย ซึ่งความคลุมเครือนี่แหละฮะ คือจุดเริ่มต้นของความน่าอัศจรรย์
โอ้โห แค่เริ่มต้นก็รู้สึกว่ามีอะไรให้ขุดคุยเยอะเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากพื้นฐานที่สุดก่อนเลย ชื่อของพวกเขาค่ะ ดิฉันไปเจอมาว่าคำว่ากินนรงค์ในภาษาสันสกฤตนี่ความหมายแปลกมาก มันมาจากการรวมคำว่ากึที่แปลว่าอะไร กับนระที่แปลว่าคน
ถูกต้องครับ พอรวมกันแล้วความหมายตรงๆของมันก็คือคำถามที่ว่า นี่คือคนหรือหรือมนุษย์อะไรกันนี่
โอ้โห
แค่ชื่อเรียกก็บ่งบอกถึงความพิศวงแล้วครับ มันสะท้อนความรู้สึกของคนโบราณที่เห็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่เข้าพวก ไม่รู้จะจัดหมวดหมู่ยังไงดี
แค่ชื่อก็เต็มไปด้วยความสงสัยแล้วนะคะ แล้วสภาวะกึ่งกลางที่ว่าเมื่อกี้มันสะท้อนไปถึงเรื่องอื่น ๆ ของกินนรงค์ด้วยไหมคะ อย่างเช่นที่อยู่อาศัย
สะท้อนชัดเจนเลยครับ ถิ่นที่อยู่ของกินรงค์คือป่าหิมพานต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ซึ่งตามความเชื่อเรื่องไตรภูมิเนี่ย ป่าหิมพานต์ก็ไม่ใช่ป่าแบบโลกมนุษย์ซะทีเดียว แต่มันคือพื้นที่รอยต่อ เป็นแดนกึ่งกลางระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อีกเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ ทั้งตัวตนและที่อยู่ก็เลยอยู่ในสภาวะกึ่งกลางทั้งหมดเลย
ใช่เลยครับ
แสดงว่าจริง ๆ แล้วพวกเขาไม่ใช่แค่สัตว์ป่าชนิดหนึ่งในตำนาน แต่มีสถานะที่สูงกว่านั้น
สูงกว่ามากครับ ในคัมภีร์มหาภารตะของอินเดียเนี่ย จัดให้กินนรอยู่ในกลุ่มเดียวกับคนธรรพ์เลยนะฮะ
คนธรรพ์ที่เป็นนักดนตรีบนสวรรค์น่ะเหรอคะ
ใช่ครับ มีหน้าที่ขับร้องบรรเลงดนตรีถวายท้าวเวสสุวรรณเลยทีเดียว มันแสดงให้เห็นว่ากินนรเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีอารยธรรม มีสุนทรียภาพ ไม่ใช่แค่สัตว์ป่าที่บินไปมาเฉยๆ
พอได้ยินแบบนี้แล้ว ภาพในหัวเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากเดิมที่มองว่าเป็นสัตว์สวยงาม ตอนนี้กลายเป็นเหมือนอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่มีอารยธรรมสูงส่งไปเลย ที่นี่สงสัยเรื่องรูปลักษณ์ค่ะ เพราะภาพจำที่เห็นนี่มีหลายแบบมาก บางทีก็เห็นท่อนล่างเป็นนก มีขาเป็นกรงเล็บ แต่บางทีก็เป็นคนทั้งตัวเลยแล้วมีแค่ปีกงอกออกมา
เป็นข้อสังเกตที่ดีมากครับ จริงๆ ในตำราว่าไว้ว่ามีถึง เจ็ด ชนิดเลยนะ แต่ถ้าแบ่งตามลักษณะที่ปรากฏในศิลปะไทยบ่อยๆ จะแบ่งได้เป็น สอง รูปแบบหลักๆ ครับ แบบแรกเรียกว่ากินรนมนุษย์ หรือ human centric
กินนรมนุษย์
คือมีร่างกายเป็นมนุษย์ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แต่จะมีปีกกับหางงอกออกมาจากแผ่นหลัง ซึ่งจุดที่สำคัญที่สุดของรูปแบบนี้คือ ปีกกับหางนั้นสามารถถอดออกได้ครับ
ถอดได้ อ๋อ แบบนางมโนราในละครที่เราคุ้นเคยกัน ที่ถอดปีกวางไว้ริมสระแล้วลงไปเล่นน้ำ
ใช่เลยครับ นั่นแหละ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งคือ กินนโรโรรอปักสี หรือ avian centric
อันนี้คงเป็นแบบท่อนล่างเป็นนกแน่ๆ
ถูกต้องครับ ท่อนบนเป็นมนุษย์ แต่ตั้งแต่ช่วงเอวลงไปจะเป็นนก มีขาเป็นกรงเล็บแข็งแรง ซึ่งเป็นแบบที่เรามักจะเห็นในงานประติมากรรมตามวัด
เข้าใจแล้วค่ะ แยกกันชัดเจนเลย และการที่ปีกของกินนโรแบบแรกมันถอดได้นี่เอง ที่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องราวใหญ่โตในตำนาน
ถูกเพงเลยครับ รายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ เรื่องการถอดปีกได้นี่แหละ คือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนมหากาพย์ความรักระหว่างพระสุทนกับนางมโนราทั้งหมด แต่ก่อนจะไปถึงเรื่องนั้นนะฮะยังมีอีกตำนานที่น่าสนใจเกี่ยวกับที่มาของกินรี ที่บอกว่าจริง ๆ แล้ว พวกเขาอาจจะเป็นอดีตมนุษย์มาก่อน
อดีตมนุษย์เหรอคะ เป็นยังไงคะ
ต่อมาเหล่าบริวารเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากฤาษีตนหนึ่ง โดยเสกให้กลายเป็นกินนรี เพื่อจะได้ใช้ชีวิตอิสระอยู่ในป่าได้
อ๋อ ก็เลยมีนายว่ากินรีอาจจะมีสถานะเป็นมนุษย์ที่ถูกลดทอนสถานะลงมา แต่ในอีกทางหนึ่งก็ได้ชีวิตใหม่ที่เป็นอิสระ
ใช่ครับ นี่อาจเป็นเหตุผลที่ทำให้กินรี เป็นอมนุษย์ในป่าหิมพานต์ที่ดูจะมีจิตใจและความรู้สึกใกล้เคียงมนุษย์มากที่สุด
เป็นที่มาที่ซับซ้อนมากค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเข้าสู่เรื่องเล่าที่ดังที่สุด ที่ทำให้คนทั้งประเทศรู้จักกินรีกันดีกว่า เรื่องพระสุทนมโนรา ซึ่งเข้าใจว่ามันไม่ใช่แค่นิทานรักโรแมนติกทั่วไป แต่จริง ๆ คือหนึ่งในปัญญาสชาดก
ใช่ครับ เป็นเรื่องการบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ เรื่องราวเริ่มต้นเมื่อพรานป่าชื่อพรานบุญ ไปเจอนางกินรีเจ็ดพี่น้องกำลังเล่นน้ำ
แล้วก็อยากจะจับนางมโนรา น้องคนสุดท้องที่สวยที่สุด ไปถวายพระสุทน แต่จะใช้บ่วงธรรมดาธรรมดาคงจับไม่ได้
ไม่ได้แน่นอนครับ
เขาใช้อุปกรณ์วิเศษอย่างหนึ่งที่ชื่อว่าบ่วงนาคบาศสงสัยมาตลอดเลยค่ะว่าทำไมต้องเป็นบ่วงนี้ มันมีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่หรอคะ
มีแน่นอนครับ และเป็นความแยบยลของการผูกเรื่องที่น่าทึ่งมาก คือตามคติความเชื่อโบราณเนี่ยพญานาค
ตัวแทนของงู
ใช่ครับ กับพญาครุฑซึ่งเป็นตัวแทนของนก ถือเป็นคู่ปรับกันมาแต่กำเนิด
อ๋อ กินรีมีเชื้อสายของนกก็เลยต้องกลัวนาค
ถูกต้องครับ ย่อมพ่ายแพ้ต่ออำนาจของนาคโดยสัญชาตญาณ การใช้บ่วงที่ทำจากนาคจึงเป็นอาวุธเพียงอย่างเดียวที่พันธนาการกินรีได้
สุดยอดเลยค่ะ เป็นการใช้จุดอ่อนทางสายเลือดมาเป็นอาวุธเลย
มันสะท้อนภูมิปัญญาในการสร้างโลกในตำนานที่มีกฎเกณฑ์และระบบนิเวศของตัวเองได้สมเหตุสมผลมาก
หลังจากถูกจับนางมโนราก็ได้อภิเษกกับพระสุทน แต่ความสุขก็อยู่ได้ไม่นาน ก็เกิดจุดวิกฤต เมื่อพระสุทนต้องไปรบ แล้วปุโรหิตก็วางแผนจะนำนางมโนราไปเผาบูชายัญ
ซึ่งนางมโนราก็รู้ทันแผนการร้ายนั้น จึงออกอุบายครั้งสำคัญ คือทูลขอปีกและหางของตนคืน เพื่อจะร่ายรำถวายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย
การที่นางขอปีกคืน มันไม่ใช่แค่กลอุบายเพื่อหาทางหนีอย่างเดียวแน่ๆค่ะ รู้สึกว่ามันมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้น
ใช่เลยครับ นั่นคือหัวใจสำคัญ ปีกและหางในที่นี้ ไม่ได้เป็นแค่อุปกรณ์ช่วยบิน แต่มันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพโดยกำเนิด คืออัตลักษณ์ คือสิทธิ์ในตัวตนของเธอ
ที่โลกของมนุษย์ ซึ่งก็คือปุโรหิต พยายามจะควบคุมและทำลาย
ถูกต้องครับ การได้ปีกคืนแล้วบินหนี ไม่ใช่แค่การเอาตัวรอด แต่คือการประกาศอิสรภาพ และทวงคืนอำนาจเหนือร่างกายของตัวเองกลับคืนมา และฉากนี้เองครับ คือที่มาของท่ารำในนาฏศิลป์ไทยที่งดงามมาก นั่นคือระบำกินนรีร่อน หรือที่รู้จักกันในชื่อ มโนราบูชายัน
หลังจากนั้นพระสุทนกลับมาจากสงคราม พอรู้เรื่องก็ออกเดินทางตามหา ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ยาวนานมากนะคะ ใช้เวลาต้อง เจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน
ซึ่งระยะเวลาและอุปสรรคที่ยาวนานขนาดนี้ เป็นเหมือนภาพอุปมาของการบำเพ็ญวิริยะบารมี
ความเพียรพยายามอย่างไม่ย่อท้อ
ใช่ครับ แต่เมื่อไปถึงเขาไกรลาศแล้ว เรื่องก็ยังไม่จบ พระสุทนยังต้องเจอกับบททดสอบสุดท้ายจากท้าวทุมราช พ่อของนางมโนราอีกสองด่าน
ด่านแรกคือให้ยกแท่งศิลาเป็นการทดสอบกำลังกาย แต่ด่านที่สองนี่สิคะที่ยากที่สุด
ยากที่สุดจริง ๆ
คือให้ทายว่านางมโนราคือคนไหนท่ามกลางพี่น้องอีกหกคนที่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะ
บททดสอบสุดท้ายนี้สำคัญที่สุดครับ เพราะมันไม่ใช่การทดสอบพละกำลัง แต่เป็นการทดสอบปัญญาและจิตวิญญาณ พระสุทนทำสำเร็จได้ก็เพราะได้รับความช่วยเหลือจากพระอินทร์ที่แปลงกายเป็นแมลงวันทอง บินไปเกาะที่มวยผมของนางมโนราเป็นสัญลักษณ์
อ๋อ มีตัวช่วย
ครับ ในของเรื่องนี้คือจะบอกว่า รักแท้หรือการจะเข้าถึงความงามที่แท้จริงได้นั้น ต้องใช้ทิพยจักษุ หรือดวงตาแห่งปัญญาที่มองเห็นแก่นแท้ภายใน ไม่ใช่แค่การมองด้วยตาที่เห็นเพียงรูปโฉมภายนอก
โห คมคายมากค่ะ เหมือนจะบอกว่า ต่อให้พยายามแค่ไหน สุดท้ายความรักก็ยังต้องอาศัยปัญญาที่มองทะลุเปลือกนอกให้ได้อยู่ดี แล้วตำนานที่ลึกซึ้งขนาดนี้ถูกถ่ายทอดผ่านงานศิลปะของไทยในรูปแบบไหนบ้างคะ
มีมากมายเลยครับ ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือจิตรกรรมฝาผนังตามวัดสำคัญสำคัญ อย่างวัดโพหรือวัดสุทัศน์ ซึ่งในสมัยก่อนที่คนยังอ่านหนังสือไม่ออกเนี่ย โบสถ์วิหารก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นหนังสือนิทานภาพขนาดยักษ์เลยฮะ
นอกจากภาพวาดแล้วก็นึกถึงงานปั้น พวกประติมากรรมที่ใช้ประดับตามพระเมรุมาตรในพระราชพิธีสำคัญต่างๆ ก็มีรูปปั้นกินนรอยู่เสมอเลย
ใช่ครับ เพราะตามคติพระเมรุมาตรคือการจำลองเขาพระสุเมรุ การนำสัตว์หิมพานต์อย่างกินนรมาประดับ จึงเป็นการสร้างบรรยากาศของสวงสวรรค์ แต่ที่น่าสนใจคือรูปแบบของประติมากรรมกินนรมีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุคสมัยด้วยนะฮะ
เปลี่ยนไปยังไงคะ สังเกตเหมือนกันว่าประติมากรรมยุคหลังๆ อย่างในงานพระราชพิธีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ดูมีความสมจริงมากขึ้น มีกล้ามเนื้อ มีกายวิภาคที่ชัดเจนมาก
เป็นทั้งสองอย่างเลยครับ ในยุคต้นรัตนโกสินทร์งานปั้นจะเน้นความงามในเชิงอุดมคติ ตามแบบจารีตคือสวยงามวิจิตร
อ่อนช้อย
ใช่ครับ แต่พอมาถึงยุคปัจจุบัน อิทธิพลของศิลปะสัจนิยมแบบตะวันตกก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ศิลปินจึงสร้างสรรค์กินนรที่มีสรีระสมจริง ตามหลักกายวิภาคมากขึ้น เป็นการผสมผสานรากเหง้าแบบไทยเข้ากับสุนทรียศาสตร์แบบใหม่
แต่การถ่ายทอดที่ทรงพลังที่สุดก็คงหนีไม่พ้นศิลปะการแสดงใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ และสำหรับการแสดงเรื่องมโนราในประเทศไทย ต้องบอกว่ามีสองสายธารหลักที่ตีความและนำเสนอออกมาแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
โอ้โห อันนี้น่าสนใจมากค่ะ ปกติเวลานึกถึงรำมโนราก็จะนึกถึงภาพนางรำที่ใส่ปีกสวยๆ ไร่รำอย่างอ่อนช้อยงดงาม แล้วอีกแบบหนึ่งเป็นยังไงคะ
แบบที่นึกถึงนั้นคือสายธารแรกครับ คือละครรำแบบราชสำนักภาคกลาง ที่เรารู้จักกันในชื่อระบำกินรีร่อน
อ๋อ ของกรมศิลปากร
ใช่ครับ ซึ่งกรมศิลปากรได้ประดิษฐ์ขึ้นใหม่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด หัวใจของระบำชุดนี้คือความงดงาม อ่อนช้อย ลีลาท่ารำจะเลียนแบบกิริยาของนก แต่ผ่านการขัดเกลาให้เป็นนาฏศิลป์ชั้นสูง
ก็คือเน้นสุนทรียะความงามเป็นหลัก
ถูกต้องครับ แต่ในขณะเดียวกันที่ภาคใต้ก็มีการแสดงที่เรียกว่าโนราโรงครู หรือโนราใหญ่
โนรา
ครับ ซึ่งมีรากฐานมาจากพิธีกรรมความเชื่อเรื่องการไหว้ครูและบรรพบุรุษ ไฮไลท์ของพิธีนี้คือการแสดงชุดคล้องหงส์ซึ่งจำลองฉากที่พรานบุญจับนางมโนรา
แล้วมันต่างจากของภาคกลางยังไงคะ
ต่างกันสุดขั้วเลยครับ ในขณะที่ระบำของภาคกลางเน้นความสวยงาม การรำคล้องหงส์ของโนราภาคใต้จะเน้นพละกำลังและการต่อสู้ดิ้นรน
การต่อสู้
ครับ ผู้ที่รำเป็นพรานและกินรีก็มีจะมีการปะทะกันจริงๆ รายรำที่ท่วงท่าที่โลดโผน ดุดัน สะท้อนวิถีชีวิตและจิตวิญญาณที่เข้มแข็งของคนใต้ มันคือการแสดงที่เปี่ยมไปด้วยพลัง ไม่ใช่แค่ความอ่อนช้อย
ไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะว่าเรื่องเดียวกันจะถูกตีความออกมาได้ต่างกันขนาดนี้ เหมือนกับว่าวัฒนธรรมราชสำนักมองเห็นความงามในเรื่องเล่านี้ ในขณะที่วัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคใต้ มองเห็นพลังและการต่อสู้ที่ซ่อนอยู่ เอาละค่ะ เราได้เห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ถ้าจะให้เราลองสังเคราะห์ทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดที่ซ่อนอยู่ในตำนานกินรีคืออะไรคะ
ผมคิดว่ามีแก่นเรื่องใหญ่ ๆ อยู่สองเรื่องที่ซ้อนทับกันอยู่นะครับ เรื่องแรกคือมิติของเพศสภาวะและอำนาจ ฉากที่นางมโนราต้องถอดปีกเพื่อลงเล่นน้ำแล้วถูกพรานบุญขโมยปีกไป มันคือสัญลักษณ์ของการถูกริบอำนาจ และอิสรภาพของสตรีเมื่อต้องเข้าสู่สถานะภรรยาในสังคมมนุษย์
เหมือนกับว่าปีกคืออำนาจและความสามารถในการพึ่งพาตนเองที่เธอเคยมี พอถูกยึดไปเธอก็ตกอยู่ในภาวะจำยอม
ใช่เลยครับ และเมื่อเธอได้ปีกคืน เธอก็ทวงคืนอิสรภาพของตัวเองได้ทันที ส่วนอีกมิติหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความขัดแย้งระหว่าง ป่ากับเมืองครับ
ป่ากับเมือง
ใช่ กินรีคือตัวแทนของป่า หรือโลกธรรมชาติที่บริสุทธิ์ เป็นอิสระ ในขณะที่ราชสำนักของพระสุทน คือตัวแทนของเมืองที่เต็มไปด้วยระเบียบแบบแผน การเมืองและกิเลสตัณหา
เริ่มเห็นภาพความขัดแย้งชัดเจนเลยค่ะ แล้วเรื่องนี้กำลังจะบอกอะไรเราคะ
สิ่งที่น่าสนใจคือ เรื่องราวไม่ได้จบลงด้วยชัยชนะของเมืองที่สามารถควบคุมป่าได้สำเร็จ แต่กลับตรงกันข้ามนะครับ การที่มโนราต้องหนีกลับป่า มันชี้เห็นว่าธรรมชาติอันบริสุทธิ์ไม่สามารถอยู่รอดได้ในสังคมเมืองที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยม
เหมือนธรรมชาติจะถูกทำลาย
ใช่ครับ แต่ทางออกของเรื่องนี้คือการที่พระสุทน ตัวแทนของเมือง ต้องยอมทิ้งเมืองเข้าป่า ออกเดินทางผจญภัย พิสูจน์ตัวเองในโลกของธรรมชาติก่อน จึงจะคู่ควรกับความงามนั้นได้อีกครั้ง
เป็นการย้ำเตือนว่ามนุษย์ต้องปรับตัวเข้าหาธรรมชาติ ไม่ใช่คิดจะพิชิตธรรมชาติ
ถูกต้องครับ
เป็นบทสรุปที่ลึกซึ้งมากค่ะ จากที่คุยกันมาทั้งหมดทำให้เห็นเลยว่าตำนานกินรอนกินรี เป็นมากกว่านิทานสวยงามจริง ๆ แต่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่บันทึกโลกทัศน์ของคนไทยเอาไว้เลย กินรีก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความงามอันเป็นอิสระ และเสรีภาพที่แท้จริงที่มนุษย์เราอาจจะโหยหามาตลอด
ถูกต้องครับ และถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยแง่คิดนะฮะ ผมว่าเรื่องนี้ยังทิ้งคำถามที่น่าสนใจเอาไว้ การเดินทางของพระสุทนสอนเราว่า การจะได้มาซึ่งสิ่งที่งดงามและมีค่านั้น ต้องแลกมาด้วยความเพียรพยายามอย่างยิ่งยวด แต่ในบททดสอบสุดท้ายที่ต้องแยกนางมโนราตัวจริงออกจากร่างจำแลงอีกหกนาง ต่อให้พยายามแค่ไหน พระสุทนก็ทำเองไม่สำเร็จ ต้องอาศัยแมลงวันทองจากสวรรค์มาช่วยชี้เป้า
อืม
มันก็ทำให้เราต้องย้อนกลับมาถามตัวเองในยุคปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยภาพลักษณ์ที่ดูสมบูรณ์แบบบนโลกออนไลน์ว่า อะไรคือแมลงวันทองของเรา เราต้องใช้ปัญญาหรือสายตาจากภายในแบบไหน เพื่อที่จะมองเห็นคุณค่าที่แท้จริง ที่อยู่ลึกไปกว่าภาพลักษณ์ภายนอกอันงดงามเหล่านั้นได้